สวัสดีครับผม มาอยู่กับเกม Pokemon Monster เอ่อ Pokemon Master EX ใช่ไหมนะ เออ ใช่แหละ ซึ่ง ก็ไม่มีอะไรทำแล้วก็เลื่อนมาเจอพอดีเลย ตอนแรกกะว่าจะเลือกเล่นไว้นานแล้วแหละ แบบจะเอามาทำคลิปนานแล้ว ก็เลยเอามาเลยแล้วกัน เนาะ อือหือ โอ้ย เมทากรอส แล้วก็ <laughs> ไม่ได้รู้จักทั้งหมดไหม Air Crush เอ่อ อันนี้เมื่อกี้ ตี เอล อี ใช่ปะ ท่าเมื่อกี้ Hard Wave ลมหายใจ อะไรอะ โอ้โห Iron Tail เดี๋ยวนะ อี กูจำไม่ได้ว่า อี วี แม่งใช้ท่าเหล็กได้ อันนี้พูดจริง กูจำไม่ได้ว่า อี วี แม่งใช้ หืม บางทีก็ไม่เข้าใจไง เอ้ย หรือว่ามันใช้ได้ปะ มันธาตุ normal นี่ มันใช้เหล็กได้ยังไงอะ อุ้ย อุ้ย แรงนะ ตายไหมเนี่ย โอ้ย เอล อี โอ้โห เอล อี แรงเหลือเกิน Blaze Burn เมทากอสไปแล้วหนึ่ง อันนี้คือ ไปเลย วิวัฒนาการร่างเมกา โอ้โห ฟิว โห เท่มาก เรียบร้อย จบแล้ว แล้วก็ feeling beautiful เลยอะ จริงๆอะ เราไม่ค่อยจะสนพวกเนื้อเรื่องสักเท่าไหร่เนาะ ก็ <laughs> ปล่อยนะ นั่นเป็นการต่อสู้ โอเคช่างมันเนาะ Let's go let's go โอ้ย มีให้ตกแต่งตัวละครด้วยนะ น่ารักดีนะครับ ผู้หญิง ตาเขียวแล้วกัน มีให้แค่นี้เหรอ หัวแดงๆ น่ารักเลย อะไรอย่างงี้ มา มีให้แต่งแค่นี้นะ อ่า นิกเนม ก็ ครับ ไม่ใช่แล้วเพื่อน มันข้ามได้ไหมเนี่ย ข้ามไม่ได้ด้วย ผมว่ากดง่ายกว่าเอาออโต้ออกเลยก็ได้มั้ง อันนี้ใครนะ มาจากภาคอะไรนะ หน้าคุ้นๆอยู่ ปิกาชูคือคู่หูของเรา ปิกาจู นี่คือโปเกมอนเซ็นเตอร์ใช่ไหม ไม่น่าถาม <laughs> ก็ใช่แหละ ใหญ่ขนาดนี้ คุณจอย สวัสดี ยินดีที่ได้พบ โอเค ไม่เป็นไรครับ เราไม่สนใจเรื่อง ได้ โพลโฟน โพลีโฟน อะไรอะ จำอ่านไม่ออก พอโฟนอะไรสักอย่างนึงแหละ เออ โพลี โพลีโฟน มั้ง <laughs> พยายามอ่านแล้ว เออ อันนี้ทาเคชิกับมิคาสะใช่ไหม เอ้ย คาซึมิ เออ มิคาสะ ผิดตัวหรือเปล่า อ่า อันนี้ใช้ฮิโตเรมันปะใช่ไหม แล้วก็ใช้อีวาร์คใช่ไหมเพื่อน อันนี้คือเฟรนใช่ไหม ใช้อีวาร์คว่าแล้ว <laughs> ยิ้ม ยิ้มหวานเหลือเกิน ได้เป็น เอ่อ ได้เป็นแผนที่มาเนาะ สวัสดี ก็ช่วงแรกๆนี่น่าจะเป็นแนะนำเนื้อเรื่องซะส่วนใหญ่แบบแนะนำตัวละครอะไรอย่างงี้มั้ง Professor Billis ใช่ไหม Bellis คนนี้ชื่อ Bellis เหรอ Professor อ๋อ นี่ไง ได้เลือก Starter แล้ว เอ่อ ถ้าเลือกบ่อยสุดก็น่าจะเป็น Charmander เนาะ มีเปลี่ยนเจนไหมอ่ะ ผมมี Starter ในดวงใจอยู่นะ แต่ว่าเอา Charmander แล้วกัน เพราะมันมีร่าง X ร่าง Y นะ อ่า โบกมือบ๊ายบาย อ่ะ เจอกันครับผม Skip chapter one tutorial main story อ่า ไม่เอาดีกว่าเนาะ อ๋อ นี่ อันนี้หันซ้ายหันขวาได้ ตอนแรกจะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเนาะ เราต้องไปไหนก่อน อ่ะ ตามลูกศรก่อน แล้วกัน นี่ main story อะไรพวกนี้นะ คือไปเลยใช่ไหม New chapter unlock chapter one Double in Center City เหรอใช่ไหม อ่าน Center ป่ะ นั่นไม่ใช่ T R เออ สักอย่างหนึ่งแหละ เออ ก็ Trouble ช่างมันไม่ต้องอ่านแล้วเนาะ เออ ทำบุญทำทานดีกว่า ชายแมนเดอร์เราอยู่ไหนอะ ฮัลโหล นี่ตัวใครงี้ ขอโทษนะ เออ สองคนนี้กำลังตีกันกับใครก็ไม่รู้ แล้วเราก็ teleport เข้ามาช่วย เอ่อ you look เออ ช่างมันนะ เราไม่อ่าน นี่เรา skip ได้นี่หว่า เออ ไปเลย complete คือ คือแค่นี้จริงๆดิ คือ อ๋อ นี่ไง อ๋อ ต้องรอฟักไข่ อ่าฮะ ได้ได้ เอ้ย เสียงอะไรวะ ทุกคนได้ยินเหมือนผมปะ เหี้ยอะไรวะ เสียงมันดังอ่ะ นะ ดังมากครับทุกคน first time นี่คือไม่ให้จัดโปเกมอนกันหน่อยเหรอ มา มา หน้าโหลด หน้าโหลด เมื่อกี้มีอะไรอีกไหม skip เลยเนี่ย ไม่ต้อง don't show me again คัดจมูกครับผม ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะ อ่าฮะ พี วี พี แล้ว Battle หนึ่งทับสอง ก็สู้สองรอบใช่ไหม ไปเลย Team Scale เอ้า อ่านไม่ทัน เราจำไม่ได้ว่า Welcome to Battle Tutorial โอเค สอนหน่อยก็ดี Thunder Shock โอเค Thunder Shock ทำไมเป็นแผ่นๆงั้นวะ Your move อ่ะ อ๋อ ไอขีดๆนี่คือเป็น skill ที่เราสามารถใช้ได้ใช่ไหม ก็คือ อะไรพวกแบบเป็นพลัง เราเล่นได้สาม turn ป่ะ ใช่ไหม เลือกตัวได้ อะ อันนี้ประเภทน้ำก็ต้องตีใส่ เรานั่งรอไม่ได้เหรอ เออ เรานั่งรอไม่ได้ อ่ะ Hydro Pump เอ้ย กูตีผิดตัวนี่หว่า เออ แต่ก็ตายเหมือนกันแหละ เออ ช่างมันเถอะ เออ ธาตุหิน ธาตุหิน Rock Tomb ท่าอะไรสักอย่างหนึ่ง รอใช้ อ๋อ คือเราเล่นต่อได้เลย อ๋อ โอเค โอเค เริ่มเข้าใจละ ซูแบท หมดสภาพต่อสู้เรียบร้อยครับผม ชนะ Victory ชิวๆ เอ้า เมื่อกี้ battle หนึ่ง หนึ่งในสองไม่ใช่เหรอวะ เออ หรือว่ามีอีกรอบหนึ่ง ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ใครอยากจะเก็บตกเนื้อเรื่องก็ เอ่อ ไปเล่นกันเองแล้วกันนะ อ่ะ ว่าแล้วนี่ไงหนึ่งในสอง นะครับ เพราะส่วนมากเนี่ยผมจะเล่นแล้วก็ไม่เก็บเนื้อเรื่องนะครับ มามามา รอบนี้มีลูกพี่ใหญ่ใช่ไหม หรือรอบก่อนก็มีวะบ่ได้เบิ่งเด้ล่ะ ไป ทีมสเกล ไม่ต้องสอนละจ้าเล่นเป็นแล้วเนาะ เออเฮ้อเบิ่งเป็นอ่ะอันนี้ถ้าสายฟ้า ลิงไป อันนี้เป็น potion อันนี้ jump stat อะไรพวกนี้ ก็ใช้ movement ให้ถูกอะไรอย่างงี้ป่ะ นี่ thunder shock อะไรประมาณนี้ เออ อ๋อ ตายเลยก็ได้เหรออ่ะ อันนี้สบายใจเลย ไม่ต้องบอกก็ได้แล้ว ไม่ต้องบอกแล้ว โอเค ผมน่าจะเอากด tutorial มาด้วยแหละเนาะ มา ล็อก อันนี้ อันนี้ อันนี้ไป Hydro Pump ปิดฉาก Hydro Pump มันจะชาร์จนานหน่อยป่ะ ใช่ไหม Thunder Shock ไปเลย ยิง ยิงยับยับอะ ไม่ ไม่ต้องไว้เรียบร้อย เมื่อกี้อิชิซุบุเตะใช่ไหม ถ้าจำชื่อไม่ผิด เรียบร้อย เก็บหมดได้แบบชิวๆ ไม่ยาก แรกๆอะเนาะ complete ครับผม เรียบร้อยนะ เอช พี ปิกาชู เลเวลเจ็ด อีวาร์ค เลเวลเจ็ด ฮิโตเดมัน ใช่ไหม มันฮิโตเดมันนะ ใช่ไหม <laughs> โอเค เฮ้ ไข่ชาแมนเดอร์ เพิ่มมาแล้ว แล้วเปลี่ยนโปเกมอนเพื่อนได้ไหม อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ว่าจะเปลี่ยนโปเกมอนเพื่อนได้หรือเปล่า China and Rose อะไร China วะ ไม่น่าจะใช่อ่านว่า China นะ Complete แค่เนี้ย โอ้ย เสียงอะไรวะ เสียงดังมากทุกคน จะไปหาหอใหม่อยู่แล้ว ไม่อยากอยู่ <laughs> เสียงดังมาก ดังจริงๆ ดังสุดๆ ดังมากๆ แบบบางทีก็ไม่เข้าใจไง อืม มามา มาเลย มาเลย Single Battle ครับผม สู้แบบรอบเดียวจบ มีซิซาจะมาด้วย skill team ไปเลย ไม่ ไม่ต้องสอนแล้วจ้า เอ้ยธาตุไฟฟ้า Thunderbolt ไปข้างบน เอ่อ เอานี้ก่อน ของทาเคชิ เอ้ย มัน มันไม่ตายทีเดียวเว้ย คือสองทีอะ เออ ซึซาจะ ซึซาจะ เอาอะไรไป เอาอะไรไป ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกัน เอาล็อกไปแล้วกันเนาะ เอาหินไป เดี๋ยวนะ เออ ได้อยู่แหละ เอ้ย อัน อัน อันตีหน่อย ไม่ใช่ ไม่ใช่ร่างเมกาแน่นอน ไซเอนมูฟวิ่ง เอ่อ ไซเอนมูฟ เออ นั่ง นั่งรอไป ชิวๆแล้วเนี่ย ไม่มีอะไรทำละ ไอ้ท่านี้คืออะไรอ่ะ ใช้ใส่ในทีมเนาะ เป็นแบบท่าบัฟทั้งหลายอะไรอย่างงี้ อ่า ของพิกาชูขอดูหน่อยสิ ไปเลย วิ่งมาพร้อมกับพิกาชูแล้วก็ชี้นิ้วไป ไปยัง โอ้ย แสบตา เรียบร้อยครับผม ซื้อจางบนสภาพต่อสู้นะ เรียบร้อย นี่เราพูดคำว่าเรียบร้อยบ่อยไปใช่ไหมเนี่ย เวลเก้าแล้วครับผม level up กันทุกตัวเลย อือฮึ ฟักยัง น่าจะเหลือนิดนึงว่าแหละ ชีวิตมัน มัน มันจะเหลือไว้ทำไมเยอะแยะ เอ้ย มัน มันไม่ได้เยอะแยะหรอก มันนิดนึงแหละ น่าจะต้องเล่นอีก story หนึ่งอะไรอย่างงี้ ถึงจะฟัก ว่าแล้ว The more more อะไร มา มา complete อะ complete ไวมาก ฟักแล้วใช่ไหมรอบนี้ ฟักยัง ได้ เอ่อ ซื้อซาจะมา โอเค อุ้ย หลายดาวมาก ห้าดาวเลย เยี่ยมจริง ซื้อซาจะ แล้วไข่ก็ฟักด้วยใช่ไหม ว่าแล้ว ฟัก ฟัก ฟักเลย ไม่ฟักเหรอ นี่ นี่ไม่ฟักเหรอ ห้าโหลดหน้าใหม่ครับ โปเกมอน The Company เอ๊ะ เอ๊ะ นี่เด้งเหรอ ใช่ไหม ไม่ใช่นี่ โหลดใหม่แหละ อ่ะ เอา เอาที่สบายใจเลยจ้า
โอ้ยยังไม่ตั้งที่เฟซเลย
Meteor Weakness
อืม ไม่เชื่อได้เลยอ่ะเออดีจริง
ผมรู้สึกว่าเกมนี้นี่ต้องไวนิดนึงนะ อ่า มา สวัสดีครับ ศาสตราจารย์ที่มีทรงผมเหมือนหูแมว โอ้ สวัสดี อืม ไข่ฟักแล้วจ้า ชายแมนเดอร์ เอ่อ ตั้งชื่อเป็น เอ่อ ก็ ชายแมนเดอร์ก็ชายแมนเดอร์แหละ คิดไม่ออกหรอก ได้เค้กเบอร์รี่มาด้วยนะเมื่อกี้ โปเกเด็กซ์ป่ะใช่ไหมไม่ใช่นี่เพื่อนใหม่เพื่อนใหม่เออ อ้าวโปเกมอนใหม่เออ เออก็โปเกเด็กแหละโปเกโฟนนั่นแหละเออ shop and โปเกมอนใช่ไหมรวมกันเลยว่าแล้ว แซนพ็อกสเกล ปักส์พาสเกล คืออะไรอ่ะ อ๋อเสียบใช่ไหมเปี้ยง อุ้ยเท่มาก มองแบบดูทีนี่คือตาบอด อันนี้คือสุ่มใช่ไหมสุ่มปะใช่ปะ เออตาบอดแล้วอะไรอ่ะ I am the most อ้าว อุ้ยห้าดาวเลย เยี่ยมจริง อี เอ็กซ์ นี่แปลว่า Express ป่ะใช่ไหม อ่า power up level up movie อะไรพวกนี้ เดี๋ยวเราค่อยหาเทรนเนอร์เก่งๆมา แล้วค่อยว่ากันเนาะ กดอะไรได้ยัง โอเครับของรางวัลนะผม สามพัน เพชร แล้วก็ได้ยี่สิบเพชรนะ แล้วก็ได้บัตร up trainer ใช่ไหม แล้วก็ได้อีกร้อยเพชร แล้วก็ new mission แล้วก็ นั่นแหละ เออ quest แล้วก็ event โอเคนะครับ น่าจะจบกันไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ